Jörg Amboss und ProSieben Sat eins Puls vier Co-C E O Thomas Gruber tatsächlich den Ex-Profi Trophäen zu bieten. Ab Sonntag liegt dann der volle Fokus aber nur mehr auf den Besten der Welt.
Natürlich gibt es die U S Open bei uns nur im Free T V, also exklusiv nur bei uns. Äh, wir zeigen bis zum vierten.
Der Song Contest super, jedes Jahr. Und auch ein bisschen spektakulär.
Wir kommen zu einem Mann, der kann alles. Er ist gelernter Jurist, er macht Comedy auf Social Media, zwei Kabarettprogramme und verkauft ähm, tanzt und singt jetzt auch.
So einen Talent, so einen schönen Mann kann nicht einmal eine geschmacklose Perücke stellen. Jetzt schirmen wir das noch ein bisschen weg, dass man
Ich muss ein bisschen hoch,
sieht. Ah, Jesus.
Er hat einen
Doktor
Doktor Paulus Pohl hat ähm, einen Hit, einen neuen Hit und der heißt bitte.
Weißer Spritzer. Und
Gibt's was Ehrlicheres als einen weißen Spritzer im Hosenstall? Ein ehrlicherer? Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. Ich glaube
Sit mit dir.
Wenn man das mit Wimbledon vergleicht, ist das einfach wie Tag und Nacht.
Du auch?
Es äh, macht Spaß, dort zu spielen.
Speziell grandios war auch die Stimmung beim Showmatch im Center. Und siehe da, im Doppel schaffen es Jörg Amboss und ProSieben Sat eins Puls vier Co-C E O Thomas Gruber tatsächlich den Ex-Profi Trophäen zu bieten.
Ab Sonntag liegt dann der volle Fokus aber nur noch auf den Besten der Welt.
Natürlich gibt es die U S Open bei uns nur im Free T V, also exklusiv nur bei uns. Wir zeigen bis zum Viertelfinale täglich zwei Spiele, ab dem Viertelfinale dann zwei Damenspiele, zwei Herrenspiele und jeweils ein Halbfinale und dann natürlich auch das Finale der Damen am Samstag und das Finale der Herren.
Spannende Matches und packende Ballwechsel sind also
Sie auch noch sehen, sollten Sie zum Beispiel im Zoo unterwegs sein in Schönbrunn in Wien.
Behalten Sie die Nerven. Ah! <laughs> Und so ein Leistung.
Kleinen Nachwuchs, der aber einmal ganz groß werden wird, das gibt's gerade wieder im Tiergarten Schönbrunn, denn ein kleiner Elefantenbulle ist zur Welt.
สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้นะคะบีกับแฟนกำลังจะพากันเดินทางนะคะ ไปซื้อต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ที่เราจะไปซื้อก็เป็นพวกต้นเชอรี่นะคะ ต้นลูกพลับลูกพรุนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเออบีจะได้ต้นอะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้แฟนบีแวะเข้าไปข้างในนะคะ ไปทำธุระนะคะ บีเดินทางมาที่เมืองทูนนะคะเพื่อนๆ แฟนบีเขาบอกว่ามันเป็นเอ่อสวนนะคะที่ขายพวกต้นผลไม้นะเมื่อกี้นะคะพวกเราก็พากันไปซื้อเอ่อต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าที่ร้านต้นไม้อะค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้ต้นไม้ที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันไม่มีนะคะ เขาบอกว่าอีกประมาณสองเดือนให้เราไปดูใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็พากันเอ่อเดินทางไปที่เมืองทูนค่ะต้นไม้ที่บีไปซื้อก็คือต้นไอ้พวกผลไม้นะคะ พวกเชอรี่ พวกเอ่อลูกพรุน ลูกพลัมนะคะเพื่อนๆ ก็กะว่าจะเอามาปลูกนะคะ แถวนี้นะ เดี๋ยวตัดหญ้าออกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ พอปีหน้ามันก็จะได้เป็นพอดี โทนี่ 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 Komm her.
บีจะมาตัดยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวบีจะเอาไปทำแกงนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะย้ายยอดฟักทองด้วย เพราะว่า เออเขาน่ะลามมาตรงต้นมะเขือนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายเขาไปไว้ตรงให้ ให้เขาแบบเลื้อยไปที่อื่นเนาะ เพราะว่าอันนี้มัน มันลามมาใส่ต้น ต้นมะเขือเรานะคะ เดี๋ยวมันจะตาย โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บ ซุกินี แล้วก็ จะไปเก็บใบแมงลักนะคะ บีจะมาทำแกงเห็ดจ้ะเพื่อนๆ อันนี้หญ้านะรกมาก อันนั้นต้นพริกนะคะ โตแล้วมีพริกมีเม็ดแล้วค่ะ นี่คิดว่าเขาจะไม่โตนะเนี่ย อืม อืม นี่ค่ะ ได้กินอยู่นะ <laughs> นะ อันนี้นำ นำเสนอ <laughs> นี่ค่ะ นี่ นี่ต้นหอมญี่ปุ่น โตแล้ว อันนั้นต้นแมงลักนะคะ ใบแมงลัก เพื่อนๆคะ บีปลูกมะเขือไว้นะ บีก็พอได้กินอยู่นะนี่ นะ แล้วแค่นี้ลูก ไม่ค่อยได้มาดูแลเขานะคะ ไม่ได้ อันนี้ก็ฟักทองเลื้อยมาพันจนเอ่อ ต้นมะเขือตายเลย เสียดายกำลังมีลูก หรือว่าข้างล่างมัน ไม่รู้ว่ามดหรืออะไรนะ เจาะนะคะนี่ อันนี้ก็พอได้กินอยู่เดี๋ยวจะเก็บ ตอนนี้เอา นี่ค่ะ มีหลายลูกอยู่นะ โอ้ย หักอีกแล้วมั้งนี่ <coughs> เปราะบางเหลือเกิน นี่ค่ะ พอได้กินอยู่ เดี๋ยวจะเก็บไป เก็บมะเขือแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บยอดฟักทองนะคะ เพราะว่าฟักทองของเรามีลูกแล้ว นะ ลูกเล็กๆที่กำลังเกิด แล้วก็อัน อันนี้ลูกที่มันใหญ่แล้วนะคะนี่ หนึ่งลูก ลูกนี้ลูกใหญ่ สองลูก แล้วก็ ลูกนี้นะคะ ลูกที่สาม ต้องคอยมาดูเรื่อยๆ อันนี้นี่ถ้าเสีย บีลงมาเก็บผักนะคะ บีก็เลยมาถอนหญ้าด้วยนะ ต้นหอมญี่ปุ่นเราสวยมากเลยนะคะ ฝนมันตกด้วยนะ มันก็เลยแบบว่า ค่อนข้างจะงามนะคะ อันนี้แตงกวา มะเขือเทศ นี่จะบีถอนหญ้า อันนี้ต้นพริกค่ะ พริกก็ โอเคนะ นี้ต้นมะเขือเรานะคะ ยอดฟักทอง ใบแมงลัก แตงนะคะ อันนี้ อันนี้มะเขือ นี่มะเขือเทศ <coughs> ไปจ้ะ เราไปแกงเห็ดกันจ้ะเพื่อนๆ มาถอนหญ้านะคะ แล้วก็เก็บผักไปด้วย พอได้กินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกง แกงเห็ดค่ะ ไป แกงเห็ดของบีนะคะ บีก็จะทำแบบตามมีตามเกิดนะคะ มีอะไรที่บ้านนะคะ บีก็จะเอาใส่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เรามีผักสดๆนะคะ เก็บมาจากต้นแล้วก็แกงเลยนะคะ ส่วนพวกเนื้อสัตว์นะ ก็แล้วแต่เราเลยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ส่วนบีนะคะ บีก็จะมีเครื่องในไก่แล้วก็จะใส่เนื้อหมูลงไปด้วยค่ะ เห็ดนะคะก็เป็นเห็ดแห้งที่บีซื้อมาจากโฮเฟอร์ค่ะเห็ดอันนี้เขาก็จะรวมมาเลย มีทั้งเห็ดหูหนู เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดหลายๆชนิดรวมกัน บีก็เอาแช่น้ำไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เอามาแกงค่ะ วันนี้ใส่ยอดฟักทองแล้วก็ใส่ใบแมงลักไปเยอะๆเลยนะคะ มันจะได้หอมๆ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดี เอาวีดาเซน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี เอาวีดาเซน